สังเกตหน้าเขาให้ดีๆก่อนน้องๆคน
ที่เห็นขึ้นสแตนเนี่ยแค่ปีหนึ่ง
แกสังเกตสีหน้า
นิเทศรวมกัน4 ปียังได้แค่นี้ คิดดู เอาละค่ะถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมให้สัญญาณนะคะนี่คือแชมป์เก่ากี่สมัยนะจ๊ะ
จำไม่ได้แล้ว
9 สมัยนะคะสำหรับสาขาบัญชี
เอ้ยเหนื่อย
อือหือเหี้ยนะมันเอาแสง ไม่ต้อง ตื่นเต้นกัน
เอา
อ่านว่าอะไรอ่ะ
กูกรีดทุกตอน
ตัว
Hi
อะไรอ่ะพี่
ไฮ
Hi
อ๋อ
H I
อะไรอีนั่นทำอะไร
หน้ายังไม่ยิ้มเท่าไหร่
สังเกตสีหน้าสังเกตสีหน้า สังเกตสีหน้า นี่อาจารย์อำยิ้มใหญ่เลย
มองอยู่ตลอดเวลาใช่ไหม
ยิ้มแล้วยิ้มหน่อยละ โอ้โหกอง
ไม่เขาต้องให้โชว์
อ๋อ
อีกนิด บอกขออีกนิดเสียงขออีก
ยังไม่ยิ้มเลย
ยังไม่
กล้าการันตีได้เลยเพราะปีที่แล้วเราดังกว่า
เขาไอ้พวกนิเทศอะไรดังกว่าเราอีก
ไม่ยิ้มอ่ะยิ้มยิ้มแล้วหัวเราะโอ้โหหัวเราะชอบใจ อ้าว
ลุกทำไมวะ เดี๋ยว แน่นแน่นแน่น แน่นแน่น
วันนี้ได้ยินเสียงตบมือด้วย
กูเลี้ยวหัวตาม
ชื่อชอบอ่ะ
อาจารย์คนนี้บังหน้า
ข้างล่างเป็นไรไม่ค่อยตบมืออะคนนั้นอะ
เสียงไอ้ตุ๊กออกมา ไอ้ตุ๊กช่วยร้อง
โอ้ย ลุ้นจ้ะ
จะตบ
ทุกเพลงเลยใช่ไหม เออเนี่ยดัง อยากกรี๊ดจัง
ไม่เอาแอมไม่เอา ทีนี้ดังว่ะสุดยอด
เดี๋ยวคอยดูเลือดนะ เลือดอะดังที่สุด
เนี่ยมันก็ดูเขาเนี่ยเขาก็
เฮ้ยเนี่ยบัง
บังหนังกะติกยิงเข้าไปเลย เออ โหเขายิ้มมากเลยอ่ะ
คุณลุ้นทุกอัน
ชอบใจ
เฮ้ยอะไรน่ะ เฮ้ยทำไมสามคนนั้นเป็นหลุมตลอดเลยวะ
ยังไงก็ชนะ
น่ามันไม่พร้อมน่ะไอคนนั้นน่ะ
กูกลัวตรงพัดอย่างเดียวเนี่ย
เฮ้ยข้างล่างน่ะ
ไม่ไหวเปล่า
เฮ้ยเป็นลมเปล่าเป็นลมเปล่า น้องเป็นลมเปล่า
ลงไปแล้ว ไปแล้วหนึ่งคน
ไปแล้ว
เนี่ยเอาใครขึ้นแล้วน่ะ
ไม่ทันแล้ว
พี่แล้วใครทำเป็นอ่ะ
เฮ้ยไม่เอาใครขึ้นอ่ะ
ไม่มี
อาจารย์อ้าปากแล้ว
ใครนั่งตรงนั้นน่ะ
ไอ้หมีเพื่อน ขึ้นละ ใครขึ้นแทนวะ
ใส่เสื้อไอ้นี่ด้วย
ต้องขึ้นไปก่อน ต้องขึ้นไปก่อน
มันจะเปลี่ยนยังไงทันเรา
ยังไงก็ดูไม่ออกหรอกเห็นแค่เขียวๆ หน่อยเดียว
หายแก้ปัญหาเฉพาะหน้ามากเลยอ่ะ
เป็นลมเฉย
ไอ้นี่มันขึ้นปีที่แล้วไง พวกห้องไอเมย์อ่ะ
บูมันก็เก่งนะน่ะ
ดู
เอง
มันดูซ้อมทุกวัน โห มันเจ๋งอ่ะอันเนี้ยเล่นเวฟมันทำได้อ่ะ
มันให้ข้างหน้าทำให้ดูอยู่หรือเปล่า
เบาบอกมันไม่บอกเสียงเริ่มเบาแล้ว เอา
ทำเสียเรื่องบอกให้ซ้อมไม่ยอมซ้อม
เพราะนั่นคือส่วนหนึ่งของสังคมไทยใส่ใจสร้างความดีงาม เป็นเสน่ห์
เล่นจังหวะเกินไป
เสียงร้องร้องร้องฟัง
เหนื่อยแล้วน่ะ
คุณแดนสยามแม้ใจไม่ลืม มันร้องไม่เน้นคำอ่ะมันเอาเร็วอ่ะ
ยิ้มยิ้มยิ้มเขายังยิ้มอยู่
ไม่ซ้อมน่ะอีตรงนั้นน่ะเฮ้ยอีสามคนเนี้ยผิดตลอดเลยนะตั้งแต่แรกแล้วน่ะ
คนไหน
เฮ้ยทำไมเสียงร้องไม่ดัง
เอา มันกันไวจังวะ
บอกตุ๊กค่อยๆฟัง
ยัง
เยี่ยม
น้องเราแถวล่างอะทำผิด
อืม
อะไรวะ
ก็มันไม่ซ้อมไง
ก็นี่แหละผลของการไม่ซ้อมอ่ะ
ได้แล้วไอ้หมีขึ้นละ เอาทำไมเสื้อมันข้างหลังเขียวๆวะ
เป็นตัวไฮไง
คือว่าที่มันไอ้เนี่ยมันมอง
อ๋อ
ไหนอ่ะธง
พอตัวจริงขึ้นไปพร้อม
ใช่เพราะว่าซ้อมทุกวันไง
กูว่าเพื่อนมันดูอีกคนข้างๆป่าวะ
คือว่าเพื่อนมันต้องดูอีกคนที่เป็นลม
เออ
เมื่อกี้นี้ไม่พร้อม
โอ้ยกูเยี่ยวจะแตกแล้ว โอ้ยขอให้มันรอดไปได้ด้วยดีเถอะ เขาก็ยิ้มอยู่นะเขาก็ยิ้มอยู่ จะทำยังไงมึงห้ามคนเป็นลมได้
อึบไปก่อนอึบไปนะ
ใช่ไหม
ระวังสีออกมานะ
มันเงียบนาน
นี่
โอ้
ACT วิน ชนะ
กูลุ้น เหนียวหมดแล้วเนี่ย
หนึ่ง
และมันก็รอด
ต่อไปอะไรพัดเนี่ยแหละ
เออพัดอะเน่าจริงๆกูบอก
พอ พัดขึ้นกูเรียนการตลาด
มันปะละกองอะ
โยนพัดทิ้งไปเลยได้ไหม
เอาทำไมไม่ไอ้นี่เลยล่ะล่ม โอ้ยกูไม่อยากดู
ทำไมไม่กลางอ่ะ
ไม่เป็นไรมองไม่เห็นหรอก
ไปไหนอ่ะ
โอ
ใจ้เย็นๆสิ
มันเร็วนี่แหละผลของความเร็วอ่ะเป็นอย่างเงี้ยแหละ
อ้าวหุบไม่ได้แล้ว
เอ
หุบไม่ได้
อโยนโยน
มันก็ไม่ได้ยินหรอกค่ะ หนูว่าอยู่ตรงนี้
เอาไว้ข้างหลังไม่ได้หรอเที่ยงมาไม่ได้
มันเหวี่ยงลงมาทำไมอ่ะ
ก็ตุ๊กสั่ง
ไม่มันไอ้นี่ไงแบบพอกลางแล้วหุบไม่ได้มันก็เหวี่ยงออกมาเลย
ถ้าหุบไม่ได้ตุ๊กสั่ง
อันนี้แล้วพัด
นี่
โอ้
มึงเงียบดิมึงให้กำลังใจน้องหน่อยใช่ไหม
หุยวันนี้มันทำดีกว่าวันซ้อมอ่ะ
เออทำดีมากอ่ะ
อาจารย์หน้าบึ้งเลย
มาจุ๊บหม่อมคนละทีดิ เฮ้ย
เขารู้เพราะมึงโหหาโหหากันนี่แหละ
โอ้โหหน้าบึ้งเลยจ้ะ
มีเลือดเงี้ย ดีนะ
ช้าๆลูก
ที่ผิดเมื่อกี้ไม่ใช่ของเรา
เร็วไป โหตาสายตายาวเนาะ
มันช้าจังเลยล่ะสั่งไอ้เหี้ย
เอาแล้ว
ทุกคนคนสั่งเหรอ
อืม
สู้สู้สู้
โหยเนี้ยบอ่ะ
โอ้พัดมัน ผมจะเบา
เฮ้ย
เออ กลางรอมันรีบ
สู้ๆน้อง
มันเบามากเลยนะเสียงอ่ะทำไมถึงได้เบาขนาดนี้
เสียงไม่ตกเลยนะ บัตมันพันค่ะ มันร้องเร็ว
สเต็ปเดิมสเต็ปเดิมเป๊ะเลยกูจำแม่นว่า
อ่ะชอบอันเนี้ย
สโลสโล
สองสาม นี่
เสียงอะไร
บูม
ยังสเต็ปมือ
โพสโป๊อีกสเต็ปมืออีก
เกิน15 นาทียัง
14แล้วเนี่ย
เกินได้1 นาทีนะ ขาดเกิน
อีก30 วิ
เหมือนนอนดึง
เร็วเร็วเร็วเลยแค่10 กว่าวิเอง
แต่มันไม่ได้ใส่ถุงมืออะ เหมือนที่กูเห็นนะ ปล่อยมันเถอะให้อภัยมัน เดี๋ยวปีหน้ามันหนัก
เออ 15 นาทีเป๊ะเลย
แล้วมึงจะรู้
อ้าวบูมเกินน่ะ
ขาดเกินได้1 นาที ทุกปีมีอย่างนี้นะ
ใช่นะ อ้าว เยี่ยม
ภูมิเทพดีด้วยนะ
ขอเสียงปรบมือให้กับสาขาการบัญชีด้วยครับโอ้โห ดีกรีแชมป์เก่า
ดีซีแชมป์เก่า 9 สมัย
ครับ
ปีหน้าเราจะส่งบัญชีไปอาเซียน
ครับผม
เข้าสู่อาเซียนกันเลยทีเดียว เห็นแล้วแบบว่าน้ำตาไหลเลย
เป็นไรฮะ
ซึ้งมาก
ซึ้ง สงสารนิเทศนะ
สงสารมือกลองนิเทศเมื่อกี้อ่ะ
ไม่ต้องสงสารครับ
สงสาร เป็นไงวันนี้ทำหลายหน้าที่
ครับผม
ต่อไปลำดับสุดท้ายถามท่องเที่ยวไหมว่ายังแข่งอยู่หรือเปล่า